คุณลูกค้าได้แล้วนะคะเติมได้
ไข่สองฟองนะครับ
สองฟองจะเต็มแบบนี้
โอ้โห
บางคนเอาข้าวเยอะก็จะพูนกว่านี้
วันนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ถนนคนเดินริมอ่าวประจวบนะครับเป็นวันธรรมดานะครับ เดี๋ยวพามาแนะนำนะครับผมร้านข้าวไข่เจียวนะครับผม นี่ครับโอ้โหขายดีนะฮะ ราคาธรรมดานะครับ25 บาทพิเศษ35 บาทนะครับฟรีผักน้ำพริกนะครับ นี่
ซื้อของกินอยู่นี่พี่ยามฉันออกมาจะได้ตีแล้วฉันออกหิว
ครับ
อยู่ชายทะเลเนี่ย งานที่จัดงานอยู่ตรงนู้นเดินมาหน่อยเดียว
ร้องเพลงร้องเพลงใช่ไหมลูก ใช่
ชามนี้เท่าไหร่ครับ
25 บาท
25 บาทนะครับ
ใช่ ฟองเดียวหมดเลยค่ะตอนนี้
ฟองเดียวนะครับ
ค่ะ
พิเศษกี่ฟองครับ
พิเศษ2 ฟองค่ะ 35
พิเศษ 2 ฟอง35 บาทนะครับ
คุณลูกค้าได้แล้วนะคะเติมได้เลยจ้า เติมได้เลยนะคะ3 ถ้วย 75 บาทค่ะ
ไข่เจียวโอนเหรอ
ถ้วยนี้
นี่พริกอ่ะ
พริกนะคะถ้วยนี้พริกค่ะ
นี่ครับผม
ฮะ แค่โอนใช่ปะ
เท่าไหร่นะคะ75ค่ะ
อันนี้ของใหม่
รักป้าจัง เติมก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ ถ้วยแบ่งมีนะจ๊ะน้ำซอสตักเอาได้เลย ค่ะเอาเลยค่ะตามสบาย
นี่ทุกคนนะครับ25 บาทนะครับ
25 บาท
แล้วแต่อะไรวะ
แล้วพี่เกมไม่เอาเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่พี่เป๊ปไม่กิน
ช้อนสีดำนะคะ มันจะ2 ฟอง
2 ฟองนะครับพิเศษนะครับ
ฟองใหญ่ๆใหญ่ๆค่ะใช่ค่ะ
35 บาท
ใช่ค่ะ
ใส่ได้กี่อย่างครับตัวนี้
อันนี้ใส่ได้5ค่ะแต่บางคนเขาเอา3ก็เพิ่มให้แบบนี้ค่ะ
ครับผมก็คือใส่ได้3อย่าง
ใช่
นะครับ ใส่ได้5อย่าง
5 อย่าง
นะครับ
แต่ถ้าคนเขาไม่เอาเอาแค่3 อย่างหนูก็เพิ่มปริมาณให้แบบเนี้ย
เราก็เพิ่มปริมาณให้เนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ใส่แบบกินตรงนี้แม่ ใส่ถุงไปไหมคะถุงหิ้วจ้าผักมีนะคะคุณลูกค้าหยิบได้นะ ไข่ดาว
ค่ะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูมุมนี้นะครับจะเห็นวิวทะเลนะครับคือสวยมากครับนี่ครับ ร้านจะหันหน้าหาทะเลนะครับ
ข้าวน้อยปูอัดหอมแดงข้าวน้อยของครูบิวนะคะ แซ่บ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ชัดแจ๋วเลยนะ เอาซองเอง นี่จะเป็นสองฟอง
ไข่สองฟองนะครับ
สองฟองจะเต็มแบบนี้บางคนเอาข้าวเยอะก็จะพูนกว่านี้
โอ้โห
ใช่
อ๋อก็คือเพิ่มข้าวได้ใช่ไหม
เพิ่มได้
โอ้โหใจดีมาก
ใช่ แต่อันนี้เขาเอาข้าวน้อยไงก็เลย
ครับผม
แต่ข้าวน้อยก็อิ่มค่ะเยอะ ค่ะพี่ใส่อะไรบ้างจ๊ะ ใส่ได้หยิบได้ป่ะ ค่ะบอกค่ะบอกแม่ค้าเลยค่ะใส่ได้3อย่างเอาชะอมอะไรคะ หอมแดงค่ะหอมแดงนะคะ จ้ะ โอเคได้ค่ะ สักครู่นะคะ
เนี่ยผักกูดนั่นน่ะ
สวัสดีคนสวย
พรุ่งนี้มีไหม
น้องฟาง น้องฟาง
ฉันสั่งไปแต่เธอไม่อ่านฉันก็เลยลบออก ถ้ามีพรุ่งนี้เอามาให้
คือสองฟอง
นี่ครับผมไข่สองฟองนะครับ
สองฟอง
โอ้โหแบบล้นๆนะครับ
หลัง
35 บาท
35 บาทค่ะ
อ๋ออันนี้ลูกค้าเอาแต่ไข่ดาวใช่ไหมครับ
ไข่ดาว 99 โลอ่ะ ใช่
จะเป็นตัวไข่ดาวราดข้าวใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
20 บาทนะครับ
ของเหลืองไปเลยค่ะอีลูก
วันเอาให้นะ
นี่อันนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไข่ดาว แต่ว่าเราก็ยังฟรีน้ำพริก
ใช่ค่ะเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ฟรีผักเนาะ
แต่ถ้าไข่เจียวก็20ค่ะถ้าไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ20เหมือนกัน เด็กมาไม่มีตังค์ก็เอา อันนี้ของคุณลุงเขาเอาสุก
นี่ครับผม
ๆได้ไหมคะลุง
ถ้าเด็กๆนะครับไม่ใส่ผักไม่ใส่อะไรก็
ใช่ค่ะ
จะเป็นไข่ดาวหรือว่าเป็นไข่เจียวก็ได้นะครับในราคา20 บาทนะครับราดข้าวแบบนี้นะครับ
ใช่
โอ้โห
จ้าขอบคุณค่ะ สักครู่นะจ๊ะ มีหลักก็มีหลัก น้องพันรอแป๊บนะคะลูกจ๋า จ้า สักครู่นะคะคุณลูกค้าสักครู่นะจ๊ะ นี่ของนก 30 บาทค่ะ ค่ะ
เมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้หยุด อันนี้ก็ง่ายนะครับตัวนี้ ไข่ดาว2ฟองนะครับ ถ้าเป็น2ใบเท่าไหร่ครับ
2 ฟอง30ค่ะ
2ฟอง30นะครับ
เพิ่มข้าวให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องถอนใช่ไหม
ช้อน30
อะไรครับ
7
นะ
7
นี่ก็ไม่ต้องถอน